ยิงตัวเดียวบ่บน
ร้อนไปวิ่งทำไม
เราดูครับท่านผู้ชมครับ
ร้อน
นะ
ไปวิ่งทำไม ร้อน ร้อน โน้ ร้อนพ่อแม่ไปไหน
ถ้ามีตังค์ก็เล่นระดับล้านเลยใช่ไหมลุง
เป็นโอ้ ไปเล่นได้เนาะครับเนาะ
<laughs> ครับ ขีดเส้นใต้ให้แน่จะได้ซัด
เห็นแล้ว
ครับดู เดี๋ยวยกขึ้นก่อน
เห็นบ่
ไปอาบน้ำไปให้ไปอาบน้ำไป
เดี๋ยวก่อนนะครับตั้งกล้องก่อน สักครู่สักครู่อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะขอสักครู่นะครับปึ๊บอ่ะ ฟ้าแน่นไม่แน่นอ่ะลุงจัดไป ครับ
ออกมานะครับ วันที่16นะครับกรกฎาคม64นะครับ ให้สำหรับ นะครับ FC นะครับที่ มักเลขนะครับ เป็นการใบนะครับ คัดกล้องนะครับ
งวดนี้เน้นๆให้เลยนะลุงนะ
ออกมาจากรางวัลที่1นะครับ มันก็มี7 1 3 5 1 7นะครับ ตัดออกมาแล้วนะครับได้8 3โต้ครับ8 8 8นะครับ
มันเด่น8เลย
ครับมันเด่นนะครับ
ครับ
เด่น8กับให้ FC นะครับสำหรับท่านที่มักนะครับ จะไปออกกำลังกายได้นะครับ หรือว่าไปวิ่งได้นะครับแต่บอสนับสนุนนะครับหวยใต้ดินนะครับ สนับสนุน
สลากกินแบ่งไป
สลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ในงวดนี้นะครับ ส่วนล่างนะครับ วิ่ง9กับ8นะครับบน4 8นะครับ วิ่งนะครับ
ถ้าชอบ
บอสนับสนุนนะครับ
แล้ว8นี่ถ้าเราชอบหลัก8นี่8หลัก10ใช่ไหมลุง
จะเป็นหลัก10นะครับก็ได้นะครับหลัก10ได้นะครับ มัก แต่ว่าเด่น จะเอาเลขใดมาใส่ก็ได้นะครับเพราะมันเด่น8อยู่แล้วนะครับ
มันเหมือนงวดนั้นไหมที่ลุงได้111เลยอ่ะ
เหมือนครับเหมือนใน1 1มาแล้วนะครับ
ครับ
งวดที่แล้วก็ได้5มี7มี9นะครับมันก็ออกไปแล้วครับ
ตอนนั้นมันก็มา 1 ไม่มันก่อนหน้านั้นก็จะได้มา17 กับ 16เลย
29กับ17ไปแล้ว 1 1 1 1 1นะครับมันได้7ได้นี่ครับ
งั้นงวดนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็น8 บน8 ล่าง
น่าจะเป็น เด่น8แน่นอนนะครับเพราะเด่น8แน่นอนเพราะว่าเคยมี8 3ตัวสี่นะครับ
ครับ
งวดมามันไม่มาเด่น8 3ตัวเลยนะครับ มึงจัดๆนะครับ
ชัดไหมท่าน ได้เด่น8นะครับนี่คือจับให้
ครับ
อาจจะเม็ดเม็ด
นี่ยาก
98 48 32
เฉพาะเลขไปวิ่งนะครับ
สูตรนี้เน้นเน้นเน็ตเน็ตเวลามาก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ให้จับใส่ถ้ามักเลขคู่ก็จับใส่กันเอานะครับ
ครับ
เฉพาะสูตรนี้ให้ไปวิ่งนะครับ ให้ไปวิ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ
มาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็รับรองบ่ได้นะครับแต่ว่ามาแน่นอนนะครับ
รับรองไม่ได้นะแต่มาแน่นอน
ครับเพราะว่ามันบ่เคยมีแบบนี้นะ
เอาไปวิ่งซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เท่านั้นนะครับ ให้พิจารณาในการรับชมนะครับ
คือวิ่
พิจารณญาณในการรับชมนะครับ
งหาฉลากนะ ถ้ามีโอกาสซื้อฉลากไปหาซื้อฉลากเลยล่าง98
บ่มีเก่ามีแปด98ล่าง98เนาะ
ครับ อันนี้ทำไม
ว่าได้ป้านะครับได้จับป้า
เขาฝันว่าอะไรนะ
ฝันว่าได้จับป้านะครับ
อ๋อ
ยายฝันว่าได้จับป้านะครับเพราะว่ายายคือถูกมาแล้วนะครับ 3,000 4,000 บาทแต่เลขเขาไปหาซื้อนะครับเขาถูกมาแล้วถึง เลข2โต้3โต้ของลอตเตอรี่นะครับงวด
แสดงว่าถ้าฝันแบบนี้มันมาเลย
ฝันแบบนี้ถือว่า มีโชคนะครับ ก็
แล้วมันชอบมาตัวไหนตา
อันนี้ฝันเห็นป้าผมก็ฝันผมก็สิแปลตรงๆว่าป้ากับ8นะครับ
ครับ
จับกับ7นั่นแหละครับ มือกับ5นะครับป้า8จับ7นะครับให้แปลเองนะครับ
อ่ะเขียนให้หน่อย แม่ปากกาเขียน3ตัว นี่คนที่ฝันเขาจับปลาตัวนี้ เดี๋ยวให้ลุงเขียนให้เด้อ ท่านที่ชื่นชอบฝันดีดีตีออกมาออกทุกทีเลย
ฝันดีฮะ
ตัวนี้ ฝันดีแห้ง ไม่ได้ฝันง่ายๆนะ อ่ะยกเลยครับ นี่เห็นบอท่านผู้ชมขยับเข้ามาให้หน่อยนี่ คนเอาที่เขาฝันนะ คนที่เขาฝันเนอะนี่785เห็นบอครับ โดนใจหลายๆท่านหรือเปล่า ถ้าโดนก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าโดนใจหลายๆท่านก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ
เลขตีความฝันครับ
จ้า
โอ้ยน้องไปแนะนำให้เขาไปผิดกฎหมายอีก
นะ หน่อย วงสีแดงๆให้หน่อยครับ3ตัว ปลานำโชค
นี่ป้าน้ำโชคก่อน82 84นี่มีเมื่อตัวนี้
ชุดนี้จะเป็นชุด3ตัวโต๊ด จับคู่ให้3ตัวโต๊ด น่ะมันทำไมเข้าทางแท้นออาจารย์
นะ
ลุงใจ
จดได้ ชื่อได้
ปึ๊บ
แปดอย่าลืมจะ 82
อ่ะวางไว้เลยอาจารย์วางเลยวางให้
อย่าลืม82เด้อตัวนี้
อ่ะชี้เลยปลานำโชคเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
เอาก่อน
ยังไม่เต็มสูตรรอสักครู่
โอ้นี่ 82มีอยู่อ่ะ มันยังดอก เห็นบ่
เห็นไหมครับชัดไหมครับลุงอธิบายได้เลยครับ
ส่วนสูตรนี้นะครับ สูตรป้านำโชคนี่นะครับ เด่นนะครับเด่น2นะครับ
เด่นสอง
นะครับเด่น2นะครับ
ครับผม เด่นสองครับผม เด่นสอง
เด่น2ร่อง8ครับนี่
รองแปดครับ แล้วตัวตามเหรอลุง
0ครับนี่
ศูนย์ ทำไมศูนย์มันมาอีกแล้วลุง
แต่ว่ามันก็บ่เคยออกเนาะ กับบ่แน่มันก็อาจสิมา นะครับ
นะครับ
ส่วนสูตรนี้นะครับ เด่น2ร่อง8นะครับ ซื้อ82นะครับ62 82นะครับ
ครับ
แล้วก็84นะครับ84 80นะครับ
ครับ
เนี่ยสองแถวนะครับ ติด8นะครับ
แล้ว 18มันจะมาอีกไหม
18 18อยู่ในนี่มันก็ จะออกยากเนาะ
ครับ
มันจะออกยากเพราะว่ามันบ่อยู่ในเส้นนะครับมันบ่อยู่ในเส้นนะครับรูปลักษณะนะครับ แต่เด่นๆคือ82นะครับ82นี่82นี่เด่นแห้งนะครับ
814จ้าชอบขอบคุณครับ
ล่องครับ ล่องมันก็ไอ้ นี่84นะครับนี่
84ก็มีอยู่นะคุณพี่นะ
84นะครับนี่
ครับ
ซื้อได้นะครับ82ซื้อได้นะครับเพราะ2882นี่มันเด่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือวิ่งบนคนบนกับ8ล่องเบิ้ง84ก็ได้นะครับ84 82นะครับ
84 82นะลุงบอก
ครับ
สำหรับสูตรปลานำโชค
ครับสูตรนี้นะครับ
สำหรับ 7ตัวอ่ะขอพลิกดูหน่อยครับลุงไล่มาเลยตั้งแต่ต้นเลยครับ
16นะครับกรกฎาคม64นะครับ
ครับ
เมื่อในสูตร7ตัวนี้นะครับ7ตัวมันก็จะมี7มี0มี3มี6มี9นะครับมี2มี5นะครับ สำหรับนะครับที่ท่านมักนะครับ รักใดก็ให้ จับใส่กันเอาเองนะครับ คือดีนะหรือว่าตัวตามนะครับดี0นะครับเด่น3ร่อง5นะครับ
ตัวดี ครับ
สูตรนี้นะครับเด่น3ร่อง เด่น3ร่อง 5ดี0หรือว่าตัวตามคือ0นะครับ
เด่น3รอง 5 ดี 0 ครับ
ให้เลขวิ่งนะครับ วิ่งงวดนี้นะครับให้เฉพาะตัวเด่นๆมาเลยนะครับ มี3มี2มี5มี8นะครับ
ครับ
ส่วนเลขบ่อยู่ในเกณฑ์7ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นเลขหายนะครับ มี1มี4มี8นะครับ1 4 8นะครับ คือเลขบ่อยู่ในภายใน7หลักนะครับเคยมานะครับ เคยออกนะครับแต่ว่ามันไปอยู่ในสูตรป้าพอดีนะครับไอ้84นี่นะครับป้าน้ำโชคนะครับ ก็เลยให้วิ่งนะครับ นี่แหละครับเลขออกกำลังกายบ่สนับสนุนในการเล่นหวยใต้ดินนะครับ
<laughs>
ให้สนับสนุนให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
82อั้นแน่นอนทำไมถึงอั้นครับผมไม่ทราบลอตเตอรี่ไม่มีขายเลย8228
วันเกิด
อ๋อ
อืม
ในหลวงเรา
อืม
พระราชินีเราเปล่า
อืม
นะครับ อ่ะสรุปง่ายๆประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของ
คลิปนี้ก็ออกไปแล้ว
ครับก็มาเน้นย้ำกันเดี๋ยวลืมกันอย่าลืมลุงใจไปไหนนะ ขอบคุณไปดูงานก่อนครับผมมีเวลาก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับลุงใจนะครับ
ยุกย่าหรือว่า นะครับ มีทั้งพัดลมมีทั้งนะครับ
ให้มาเยอะแยะเลย
ใจนะครับสิ่งของเสื้อผ้านะครับทุกท่านแล้วก็มี
ล่าสุด
ถุงหน้าท้องนะครับ ส่งมาให้ผม รู้สึกนะครับ โอ้ยปลื้มใจนะครับ สำหรับน้ำใจที่ท่านได้ ส่งมานะครับมอบให้ผมนะครับ
มอบให้ แล้วก็
ผมขอ
ขอบคุณ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับก็พรนี้ก็จะกลับคืนไปให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะ
สำหรับน้ำใจทุกท่านนะครับว่าขอให้พรจง กลับคืนสู่ท่านขอให้ท่านจงโชคดีนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงปกปักรักสมรักษาคุ้มครองทุกท่านนะครับขอพลานามัยแข็งแรงพ้นจากโควิดนะครับในพ.ศ.นี้ สวัสดีครับ